สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว cleansing EVES นะคะ cleansing EVES ตัวนี้นะคะ เป็น cleansing ที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าในขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดผิวหน้าด้วยเจลล้างหน้า ซึ่งข้อดีของมันก็คือจะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่าง ล้ำลึกนะคะละลายคราบเครื่องสำอางได้ในทันทีแม้เครื่องสำอางนั้นจะกันน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจด สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้แต่งหน้าก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละวันของเราอ่ะ เราก็ไปเจอมลพิษต่างๆ ทั้งฝุ่นควันอย่างเงี้ย มันก็จะติดอยู่ตามใบหน้าของเรา ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีมันก็จะเป็นสิวนะคะ ซึ่ง cleansing EVES ตัวเนี้ย มันจะไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ไม่ทำร้ายผิวนะคะ จึงเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่แบบมีปัญหาผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ เพราะว่า cleansing EVES ตัวเนี้ย มันไม่มีน้ำหอม ไม่มีสี แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
และนี่คือวิธีการใช้ cleansing นะคะ เพียงแค่เท cleansing ลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็นวดให้ทั่วใบหน้านะคะ คราบเครื่องสำอางนะคะ จะค่อยๆหลุดออก แล้วก็จะเห็นได้ว่าคราบเครื่องสำอางนะคะ ไม่ไหลซึมย้อนกลับเข้าสู่ผิวหนัง เมื่อเราทำความสะอาดทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เราก็แค่ เช็ด เครื่องสำอาง ด้วยสำลีหรือว่าทิชชู่นะคะ เพียงเท่านี้ผิวหน้าของเราก็จะสะอาดแล้วค่ะ